คิดว่าข้อดีของการทำงานในกงสีคืออะไรคะ ข้อดีของกงสีสำหรับกิฟนะ ก็คือการที่คนในบ้านน่ะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆ ได้ทำงานด้วยกัน ได้มีกิจกรรมร่วมกันเยอะๆ แต่ข้อจำกัดของกงสีก็มีเหมือนกัน ก็คือการเจอหน้ากันบ่อยๆเนี่ยแหละ เพราะว่ามันก็จะเกิดการแบบ ไม่เข้าใจกัน มองหน้ากันไม่ติด ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย จริงไหมมีใครเป็นกงสีบ้าง มันก็จะมีประเด็นอะไรพวกนี้ ดังนั้นวันนี้ค่ะกิฟทำงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนกงสีแบบเดิม ให้เป็นกงสีรุ่นใหม่ อยากจะให้ทุกๆคนได้เข้าใจคำว่า Family Holding Company คือเปลี่ยนรูปแบบกงสีแบบเดิมๆอะค่ะมาเป็นรูปแบบของบริษัทนะคะ ใครทำงานในบริษัทด้วย ไม่ได้ถือหุ้นอย่างเดียว ก็ได้รับเป็นรายได้ที่เป็นเงินเดือน พวกนี้มันจะลดอัตราการทะเลาะกันได้นะ มันจะมีเรื่องของการแบบวางข้อตกลงต่างๆ ระหว่างผู้ถือหุ้นด้วย คุณพ่อคุณแม่ลูกกี่คนมาถือหุ้นร่วมกัน จะทำยังไงดีให้ทุกคนแบบแบ่งแบบแฟร์ๆคำว่าแฟร์ๆก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเท่ากันเป๊ะๆแต่มันคือความแฟร์ในความรู้สึก คือแต่ละบ้านก็จะมีความแฟร์ที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการเป็นกงสีสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ สามารถทำให้มันเป็นระบบได้ สามารถทำให้เรารักกันมากขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าทุกคนมาตั้งกติการ่วมกัน ใครอยากจัดระเบียบกงสีของตัวเองให้เป็นระบบพิมพ์คอมเมนต์ว่ากงสีรุ่นใหม่มานะคะ หรือว่าใครตั้งกงสีใหม่เลย ก็พิมพ์คำว่ากงสีใหม่มาก็ได้ค่ะ